เดี๋ยววันนี้ไปหาลูกดอกก่อนดีกว่า เพราะว่า วันนี้เราซื้อรถใหม่มา จะพาไปเที่ยวสักหน่อย ไม่รู้ว่าว่างไหม ลูกดอก
ว่าไงสวัสดี มีอะไรเหรอบรูโน่
ก็ ไปนั่งรถกับฉันหน่อยสิฉันซื้อรถมาใหม่
ได้ได้เดี๋ยวขอฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
โอเค โอเค นายเพิ่งเข้าเวรเมื่อกี้ใช่ไหม
รอแป๊บนึงนะ เฮ้ย เอาชุดนี้ดีกว่า โกโก้ เฝ้าบ้านนะเดี๋ยวฉันมานะเข้าใจไหม
เข้าใจครับเจ้านาย
ฉันมาแล้วบรูโน่เสร็จแล้วไปกัน
ฉันขับรถเป็นนะฉันจะบอกให้
จริงเหรอ
เจง
เธอซื้อมาเธอขับเป็นยังไง
ขับไปแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
อืมไม่อยากจะเชื่อ
ไปไหนกันดีอะ
อืมไปสวนสนุกแล้วกัน
เคเคเค พร้อมไหม
พร้อมพร้อมก็พร้อม
ทำไมทำไมถึงพร้อมก็พร้อมอ่ะ
ฉันไม่ค่อยเชื่อฝีมือเธอสักเท่าไหร่
เอ้ยทำผิด
เอาชนชนชนเอาเอาเอาเธอเอ้ย
ฉันลืม
ไอ้ไอ้ไหนบอกขับเป็น
<laughs> ขอโทษ
เอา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  เอาจะถึงไหมเนี่ยสวนสนุกวันเนี้ย
<laughs>
เอาเอา เอาเอา โอ้ตายละอืม เอาเอาจักรยานเอา
เอ้ย
โอ้โห
ไปผิดอ่ะ ไม่เป็นไรเราไปที่อื่นกันดีกว่านะ
เฮ้ยอาจจะขับอ้อมไปสิ ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังยังไง
ถอยหลังถอยหลังยาวไปเลย
อืม ฉันชนรั้วนายอ่ะ จะได้จะได้นิดนึงนิดนิดนึงนิดนึง
เอาเลี้ยวสิเลี้ยว
นิดนึงนิดนึง
โอ้โหแค่หน้าบ้านตัวเองยังไปไม่พ้นเลย
นิด นิดนึงนิดนึง
จะจะไปสวนสนุก
เออ นิดนึงเท่านั้นนิดนึงเท่านั้น ไปที่อื่นกันดีกว่านะ
อืม ไปไปไป อืม อืม อืมไปไหนไปสวนสนุกใช่ไหม
ไม่ไปแล้ว
เอา ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอมากินข้าวแป๊บ
โอเคโอเค
กินไวๆแล้วกันนะนายอ่ะ นายไม่กินข้าวกินไอติมเหรอ
ใช่ใช่ใช่ฉันไม่ยังไม่หิว
ระวังหิวแล้วกัน โอเคฉันไปละ เดี๋ยวนายก็ตามมาแล้วกันนะ ใช่ไหม
โอเค
นายจะไปสวนสนุกใช่ไหม
ใช่
นาย
เอาฉันติดฉันติด <chuckles> รับฉันหน่อย
เป็นอะไรของนายเนี่ย ทำไมไม่เดินอ้อม
เอา
ฮะ
อ่ะไป เอาระวังคนระวังคนระวังคนเอาเอา
เฮ้ยคนคนคน
ดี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  คุณครับคุณก็เดินหลบรถหน่อยสิแหม
อืม
ไปสิไปต่อ
เขาหลับตาเดินด้วยอ่ะ เออ
ให้ฉันขับไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันขับเก่งฉันขับเก่ง
แต่ไม่ได้หรอกฉันไม่อยากขับหรอกรถเธอซื้อมาใหม่เดี๋ยวเป็นรอย
ใช่
เพราะตอนนี้รอยก็เต็มรถแล้วเนี่ย
อะไรยังไม่มีรอยเลย
มีรอยมีรอยบุบ
เออ เออ
ถึงแล้วถึงแล้ว อีกนิดเดียว โอ้ยตื่นเต้นจริงเลย
<laughs> ก็งี้นะ
ฉัน ฉันต้องมาสวนสนุกก็ตื่นเต้นนะหรือนั่งรถเธอนี่ตื่นเต้นกว่านะเนี่ย
<laughs>
อ่ะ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 จอดรถจอดรถอ่ะอ่ะ
โอ้
อ๋อ โอ้โห
เฮ้ไป
รอฉันด้วยไปไปไป
ไปไปเล่นบอลลูนกันดีกว่า
ตื่นเต้น ทำไมมือเธอเย็นจังอ่ะ ตื่นเต้นนะขับรถครั้งแรก
ไม่ใช่ฉันใส่ถุงฉันใส่ถุงมืออยู่ไม่เห็นหรือไงนายจะรู้ได้ไงมือฉันเย็นหรือเปล่า
ก็มือมันเย็นนะทะลุถุงมือมาเลย
ใครจะไปเชื่อ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วเนี่ย
ถุงมือฉันนาย
ขึ้นมาเร็วอ้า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 ว
นายไปทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ <laughs> นายกระชากเหรอ ฮะ
เอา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 ไม่ทันแล้วโอ้โห
เฮ้ย <laughs>
ช้า
อะไรฉันไม่ได้ช้า นายนั่นแหละเป็นภาระ
เอออุ้มฉันเองอ่ะ
<laughs> ก็เธอก็นายอ่ะ
เร็ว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 มันออก
มันไม่ออกก่อนหรอกถ้าเราไม่ขึ้นน่ะ
เอา
ถ้าเราไม่โดนด้วย
เอาเอา
แรง เข้า
โอเค
นายนะนาย
อ๋อแล้วเราแล้วอุ้ยสูงอ่ะ โอ้ยเห็นวิวสวยๆเลยอ่ะโอ้โหรอบสวนสนุกโอ้โหมีม้าหมุนด้วย โอ้โห
รู้ไหม ว่ากว่าฉันน่ะจะซื้อรถนี้มาได้ฉันต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
อืม
ต้องล้างจานซ่อมรถ
ซ่อมรถเลยเหรอ โอ้โหมีรถไฟเหาะด้วยโอ้โหมีเป็ดถีบด้วยโอ้โห
ต้องล้างจานซ่อมรถทำอาหาร แล้วก็เป็นไปแล้วก็จับโจรอีก
อืม เออแล้วจะลงยังไงเนี่ย
นายอยากลงแล้วเหรอ
เปล่าฉันแค่สงสัยว่าเวลาลงลงไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนายก็รู้เองอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
อืม มันยิ่งสูงนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหสูงมาด้วยเนี่ยเห็นรถเราด้วย
เห็นตั้งนานแล้ว
สูงสูง
นายจะลงเลยไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันอยากรู้เฉยๆฉันกลัว
เพราะ เอาลงลงก็ได้ลงก็ลงเอา ลงยังไงอ่ะว้ายไม่ใช่ลงอย่างนี้ โอ้ย โอ้ยตกใจฉันโอ้ย มีเจ็ตแพ็กก็ไม่บอกฉันว่าเราจะตกลงมาตุยซะแล้ว โอ้โหหวาดเสียวมากเลยเนี่ย
กระโดดร่มไง
โอ้ ยไม่เอากลับบ้านแล้วไม่เอา เออกลับบ้านกลับบ้านโอ้โห
จะกลับบ้านได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รถฉัน
ไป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 ตื่นเต้นต่อตื่นเต้นต่อ
<laughs>
โอ้
ชีวิตนี้นายเคยตื่นเต้นขนาดนี้ไหม
ฮะ
เคยไหม
ก็ครั้งนี้น่าจะครั้งที่สองนะ
แล้วครั้งที่แล้ว คืออะไรอ่ะ
ฮะ
ครั้งที่แล้วคืออะไร
ครั้งที่แล้วเหรอครั้งที่แล้วจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว
อืมอืมก็คงเป็น ตอนไปบุกแก๊งยากุซ่านะ
ทำไมอ่ะ
ไปบุกแก๊งยากุซ่า
มันตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่
แล้วนายก็ แล้วนายก็ต้องฉันต้องพานายไปรักษาเลยเนี่ย
ใช่
เฮ้ยไฟแดงไฟแดงนะนายไฟแดงนายไฟแดง
เอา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 ฝ่าไฟเอาไฟเขียวแล้วไป
<laughs>
ต่อเอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เฮ้ย
ไปถึงบ้านไหมเนี่ยเนี่ย เฮ้ยมีเขารถเขาตามมาเลี้ยวสิ
โอ้ย
โอ้โหเกือบโดนชนตูดแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถกันดีกว่าไหม นี่สภาพยังดีอยู่ใช้ได้
โอเค โอเคสภาพยังดีอยู่
ถือว่าฉันขับรถเก่งแล้วเนาะ
ใช่ ลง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  โอเคฉันกลับฉันกลับแล้วบ๊ายบายไว้มาเจอกันใหม่
บ๊ายบาย เข้าบ้านดีกว่า